มีอะไรมาเนี่ยวะ
โอ้โหแต่ละคนดูดิ
บอกแล้ว
ดูดิ
เลี้ยวหลวงพี่เยจะเชียร์ให้เองไอ้หนู
<laughs>
มาจาก
ฮะ
บางมาจากพักพักขนงเดี๋ยวเจอกันนะ
ฮะ ฮะ
ข้างหลังนี่ซักเสื้อเพ่นพร้อม
แต่ละคนก็เฟี้ยวฟ้าวกันจังเลย
บอกเลยว่าเสื้อเพ่น
ก็เพ่นด้วย
รู้จักว่า หน้าลายอ่ะ
อ่ะคือหน้าอะไรพี่
น่าอะไร
หน้าเว้ยสัก
หลวงพี่คริสต์มาสเดี๋ยวเจอกัน
สักมาไม่ให้ไม่ให้ผีตีเข้า
มีคนมาแบกแล้ว ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมเล่นไม่เป็นนะ
ที่ผ่านได้ไม่เป็น
พี่ก็
เปิดถามด้วยนะ
ลืมเหมือนกันด้วย
เขาเรียกว่าตัวฟรี
พี่ก็ลืมเหมือนกันวะ
มันเดินยังไง มันต้องไปยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย
ไปน้ำมนต์มา
ได้อะไรได้เครื่องดื่มเฮ้ยตกตกใจโอ้โห
ตกใจ
อุ้ยด่านใหม่นี่หว่า
เฮีย เออ
ฝันดีครับทุกคนครับฝันดีครับฝันดีครับ
กูเจอกูเจอกูเจอ
อ่า
สวัสดี
กูเจอกูเจอกูเจอ
ไปแล้วเหรอ
ครับต้องการทูบเหรอ
เดี๋ยวพี่มาใหม่เดี๋ยวพี่มาใหม่ดึกๆครับครับ
พี่อันนี้ก็ถึงไม่ใช่เหรอพี่
ฮะไม่ประมาณเที่ยงคืนประมาณว่าค่ำๆอ่ะ
พี่จะทูบไหมพี่
เที่ยงคืนสภาพผมนอนแล้วว่ะพี่ตอนเนี้ยสภาพผมอะ
หลวงพี่ไปก่อนเดี๋ยวโยม
ฮะ
นอนเที่ยงคืนอะ
หลังกูได้ดาบอัคนีละ
กูงง กูงงด่านไว้เฮีย
ด่านใหม่แล้ว
เจอเจอกันครับเจอกันครับหลายๆคน
บ๊ายบาย
เจอกันเจอกัน
เฮ้ย กูเอาไม้แช่เยี่ยวตีเบลแล้ว
ไม่แช่เยี่ยว
เฮ้ย
โอ๊ย
โอเคได้ทูบมาละ ขึ้นไปทำพิธีห้อง เสียงอะไรแล้วก็
แล้วหนูโดนแทงตาย
นะ
กูได้ทูบกูได้ทูบกูได้ทูบ
ผมได้ทูบมาละ
อ๋อกล้วยเล่นยามเหรอ
ใช่ใช่ใช่ต้องมีคนเล่นยาม
ใช่
แท้เดี๋ยวมึงเจอแซก
ปิดประตูใส่กูทำไมเนี่ย
แท้ส่งพลัง
อ้าวยามตายห่าแล้ว
กูช่วยยามกูช่วยยามยามอยู่
<laughs> ผมสวดอยู่พี่ผมสวดอยู่
สบายสบาย
กูจะเป่ากระทา กูได้ยามมาแล้ว กูกำลังจะชุบยาม ดวงวิญญาณนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่กดยังไงให้ทันวะ
มันต้องกะค่อยๆต้องแรกๆก็อย่างเงี้ยแหละ
มันโลกมากเลย
มันไม่น่ากลัวเนี่ย
กูได้ทูบอ่ะ
ออกไงเนี่ย
หาดิหาแท่นเลย
โอ้ย
โยนทิ้งไว้ก็ได้นะ
อุ้ย
กูต้องการที่ปักว่ะ
จะเอ๋ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็มาดิ ผมจุกอยู่ผมจุกอยู่ โอ้โหเสียเลือดด้วยเหรอ ไปก่อนแล้วกันโอ้โหเจ็บเจ็บ
เฮ้ย กูเหมือนเห็นคนโดน
อืมวิธีการ
ผมโดนอยู่
กูรอตะปูนะ
มันไม่จากกล้อง
อุ้ยอุ้ย
เอาจริงว่าต้องชวนแจงมาเล่นอันเนี้ยไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องแอคโอ้ย
อื้อหือผมแตก
ไม่ใช่แอคดิพี่แก๊งพี่แก๊งไม่ใช่แอคพี่
ได้ถูก
ได้ตะปูมาละ
แตกเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
ลูซิเฟอร์หนึ่งขีดล่าง
เยี่ยวเยี่ยว
อยู่ไหนอ่ะ
เยี่ยวโดนไปทิ้ง
ขีดล่างส่งบิตให้หนึ่ง
จุ๊บ
ข้างบนข้างบน
ถ้าผีจะพังตู้ให้รีบกดออกจากตู้เพราะถ้าออกไม่ทันเสียเลือด
ดวงวิญญาณนิกอยู่ไหนวะ
อ๋อโอเค
ตันไปดิ มีดอาคมของข้า
เฮ้ยเหี้ยอย่างไกล
อย่างเฟี้ยวเลยอะดูดิ
เฮ้ยกูจะแตกแล้ว โอ้ย อันนี้กูโดนผลักเลยสัตว์
เยอะกูโดนว่ะ
เอาว่ะ เฮ้ย
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยมีคนชุบมีคนชุบ
ครับพี่
ทำอะไรอะ
เล่น
ว่าไง
เล่นมีดอาคมแล้ว ไม่ต้องแอค
ไม่เอาไปขายเลย
โอ้กูตายเหี้ย
ชอบตีโว
ยังงงกับสเต็ปโจกอยู่เหี้ยไม่
ใช่
ดับลิวดับลิ
เล่นนานจัด
ชอบตีโว
วินเทอร์ศูนย์สองแปด
น้ำมนต์
นี่มันขับรถขับรถแค่ฟาร์ม
ส่งบิตให้หนึ่งชุดพี่เยอย่างเฟี้ยวเลยห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ตีโว
ไงพี่ตรงค่ายทหารไงพี่ค่ายทหาร ขายไปที่รอพี่ ใช่ใช่ใช่
ชุบ ชุบ
ใช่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 พี่ใช่ใช่มีที่รอดอยู่พี่ ที่รอดอยู่
ชุบใครเนี่ย
ใช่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 
ลุกขึ้นมาพี่
ต้องหาที่อยู่เว้ย จากในกล่องอ่ะ
กูสวดมนต์อยู่นะ ต้องหายาต้องเปิดกล่องไปเรื่อยหายาเว้ย
โอ้ยชิบหายละ ว่าตาย
ไม่ได้ยังไงวะเนี่ย สะดุ้งไปหมด เลิกลักแล้วหนึ่ง
นี่นะ แปะไว้แปะไว้แปะไว้ แปะไว้ห้องนี้ โอเค
กูสวดมนต์อยู่นะ
ยัน ยันเอาไว้ทำอะไรนะ ยันเอาไว้แปะ
ไอ้เหี้ยขยันตามกูจริงวะ อีดอกเนี่ยไอ้ โอ้โหว้าว
ใกล้เสร็จแล้วนะ
แบกว่าวกูจะตายแล้วไอ้สัตว์ ไอ้ไอ้เหี้ย
เป็นไรหลาน
กูจะตาตันแม่งไม่โดนไอ้สัตว์ กูแค่กรี๊ดเฉยๆ
หากล่องไม่เจอ
โอ้เหลือสองกูรอหนีเลยแล้วกัน
เออ
เอ้า มาดิมาดิ มาดิมาดิ เฮ้ย แต่กูโดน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 
ต้องการตะปู
โดนตายไปหนึ่งทีมาดิ ไม่เลียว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 ไอ้เย่
ไม่เลียวเย
ไอ้เหี้ยมันมาดักหน้ากูไอ้สัส
ยัน เฮ้ยเฮ้ยตะปู
จุจุ
ปั๊บปั๊บ
เจ็ดได้แล้วได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้ไม่โดน
ผมได้ตะปูแล้ว
ผีงงไอ้เหี้ยผีงงอ๋อ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังข้างหลังอย่าง เอ๊ะเจ๋โดมาเชียเยี่ยวไอ้สัตว์
มาดิ
ไม่ใช่เยี่ยว
ประตูครับ ต่อ ไอ้เหี้ยนี่มันเหลี่ยมเป็นไอ้เหี้ยนี่มันเหลี่ยมเป็นกูบอกให้
อุ๊ย
กูอึดกูอึด
มันไปรอแล้ว ไอ้เหี้ยมันเล่นนานไอ้สัตว์มันเล่นมานานเหี้ยเนี่ย
ผมสดอยู่นะ อุ๊ย
พี่คนเล่นนั่งกับคนเล่นแบบจำมันเปรียบเทียบไม่ได้พี่
ใช่ใช่
แล้วกู speed แล้วกู speed
เออ
แมนแม
แล้วกู speed แล้วกู speed โบรส speed โบรส
นแม นแมนแมนแมน
นี่ไง
แมนเย็ดแมนไอ้เหี้ยปลาประหลักขิกใส่ไป
นิก
ครับพี่ผมสดอยู่พี่
แมนแมน หมุนหลบเอ้ยเกี่ยวไปที่เดียว
เย้นิดเดียวเอง นิ่งหนีเลย
ไอ้เหี้ยด่านเนี่ยมันเล่นไม่เป็นน่ะ
อุ๊ย หายแล้ว
ทีนี้ทีนี้คือทีนี้ทีนี้นั่นเอาไง
ว่าไปหา
เอ้ยมาแล้วนี่ไงหนึ่งที เรียบเรียบเรียบ
นิกแม่งเอาส่งเลยว่ะหมุนตัวกลับฟึบ
เย็ดโลจุกทีไม้แช่เยี่ยวเมื่อกี้มึงเดินพลาดนะ
โอ้ยจุก
ไม้แช่เยี่ยวอยู่ไหนวะ
ไม่เว้ยคือแต่เราต้องบอกก่อนไหมคือเราต้องพยายามงัดกล่องไอ้เนี่ยเราก็โยนของทิ้ง่ไว้เยอะ
นี่นี่ ใช ใช่ใช่ เองเล่นเจนนี่หว่าใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ๆแล้วแล้วมาใช้เยี่ยตีมันทีนึง
ตีตีดักหน้า เรียบร้อยตัด
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
ตันไปครับ
เอาดิตีแม่งตีวัด
ไอ้
เอาดีตี
แม่งต่อยแม่งด้วยเอาดิ
สุดเฮ้ยเฮ้ยหาย
เฮ้ยหมุน
บอกมันส่งส่งสู้ๆไหม
หาย โอ้โห
อ่าเรียบร้อย
มึงไม่ใช้กอแตกใส่มันวะนิก
กอดแต่
คนละเกมหรือเปล่าพี่คนละเกมอ่ะ
เหี้ย แม่งบูทลมใส่เราไม่หยุดเลยเนี่ยไอ้เวน
เออ เกมอะไรวะเนี่ยวันนี้เกมอะไรเนี่ย